ผู้ควรรับทักขิณา นัยยะที่สิบห้า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้ประกอบด้วยธรรมเจ็ดประการ ย่อมเป็นผู้ควรแก่ของคำนับ ควรแก่ของต้อนรับ ควรแก่ของทำบุญ ควรแก่การทำอัญชลี เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ธรรมเจ็ดประการเป็นอย่างไร คือ ธรรมัญญู รู้จักธรรม อัตถัญญู รู้จักอัต อัตตัญญู รู้จักตน มัตตัญญู รู้จักประมาณ กาลัญญู รู้จักกาล ปริสัญญู รู้จักบริษัท ปุคคลปโรปรัญญู รู้จักเลือกคบคน ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นธรรมัญญูเป็นอย่างไร คือภิกขุย่อมรู้ธรรม คือสุตตะ เคยยะ เวยากรณะ คาถา อุทาน อิติวุตกะ ชาตกะ อัปภูตธรรมะ เวทัลละ หากภิกขุไม่พึงรู้จักธรรม คือสุตตะ เคยยะ เวยากรณะ คาถา อุทาน อิติวุตกะ ชาตกะ อัปภูตธรรมะ เวทัลละ เราก็ไม่พึงเรียกว่าเป็นธรรมัญญู แต่เพราะภิกขุรู้ธรรม คือสุตตะ เคยยะ เวยากรณะ คาถา อุทาน อิติวุตกะ ชาตกะ อัปภูตธรรมะ เวทัลละ ฉะนั้นเราจึงเรียกว่าเป็นธรรมัญญูด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นอัตถัญญูเป็นอย่างไร คือ ภิกขุย่อมรู้จักเนื้อความแห่งภาษิตนั้นๆว่า นี้เป็นเนื้อความแห่งภาษิตนี้ ภาษิตนี้ หากภิกขุไม่พึงรู้เนื้อความแห่งภาษิตนั้นๆว่า นี้เป็นเนื้อความแห่งภาษิตนี้ ภาษิตนี้ เราก็ไม่พึงเรียกว่าเป็นอัตถัญญู แต่เพราะภิกขุรู้เนื้อความแห่งภาษิตนั้นๆว่า นี้เป็นเนื้อความแห่งภาษิตนี้ ภาษิตนี้ ฉะนั้นเราจึงเรียกว่าเป็นอัตถัญญู ภิกขุเป็นธรรมัญญู อัตถัญญู ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นอัตตัญญูเป็นอย่างไร คือภิกขุย่อมรู้จักตนว่า เราเป็นผู้มีศรัทธา ศีล สุตตะ จาคะ ปัญญา ปฏิภาณ เพียงเท่านี้ ถ้าภิกขุไม่พึงรู้จักตนว่า เราเป็นผู้มีศรัทธา ศีล สุตตะ จาคะ ปัญญา ปฏิภาณ เพียงเท่านี้ เราก็ไม่พึงเรียกว่าเป็นอัตตัญญู แต่เพราะภิกขุรู้จักตนว่า เราเป็นผู้มีศรัทธา ศีล สุตตะ จาคะ ปัญญา ปฏิภาณ เพียงเท่านี้ ฉะนั้นเราจึงเรียกว่าเป็นอัตตัญญู ภิกขุเป็นธัมมัญญู อัตถัญญู อัตตัญญู ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นมัตตัญญูเป็นอย่างไร คือ ภิกขุย่อมรู้จักประมาณในการรับจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และยากับเครื่องใช้ในการรักษาโรค หากภิกขุไม่พึงรู้จักประมาณในการรับจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และยากับเครื่องใช้ในการรักษาโรค เราก็ไม่พึงเรียกว่าเป็นมัตตัญญู แต่เพราะภิกขุรู้จักประมาณในการรับจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และยากับเครื่องใช้ในการรักษาโรค ฉะนั้นเราจึงเรียกว่าเป็นมัตตัญญู ภิกขุเป็นธัมมัญญู อัตถัญญู อัตตัญญู มัตตัญญู ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นกาลัญญูเป็นอย่างไร คือภิกขุย่อมรู้จักการว่า นี้เป็นการเรียน นี้เป็นการสอบถาม นี้เป็นการประกอบความเพียร นี้เป็นการออกหลีกเร้น หากภิกขุไม่พึงรู้จักการว่า นี้เป็นการเรียน นี้เป็นการสอบถาม นี้เป็นการประกอบความเพียร นี้เป็นการออกหลีกเร้น เราไม่พึงเรียกว่าเป็นกาลัญญู แต่เพราะภิกขุรู้จักการว่า นี้เป็นการเรียน นี้เป็นการสอบถาม นี้เป็นการประกอบความเพียร นี้เป็นการออกหลีกเร้น ฉะนั้นเราจึงเรียกว่าเป็นกาลัญญู ภิกขุเป็นธัมมัญญู อัตถัญญู อัตตัญญู มัตตัญญู กาลัญญู ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นปริสัญญูเป็นอย่างไร คือ ภิกขุย่อมรู้จักบริษัทว่า นี้บริษัทกษัตริย์ นี้บริษัทคหบดี นี้บริษัทสมณะ ในบริษัทนั้นเราพึงเข้าไปหาอย่างนี้ พึงยืนอย่างนี้ พึงทำอย่างนี้ พึงนั่งอย่างนี้ พึงนิ่งอย่างนี้ หากภิกขุไม่รู้จักบริษัทว่านี้บริษัทกษัตริย์ นี้บริษัทคหบดี นี้บริษัทสมณะ ในบริษัทนั้นเราพึงเข้าไปหาอย่างนี้พึงยืนอย่างนี้พึงทำอย่างนี้พึงนั่งอย่างนี้พึงนิ่งอย่างนี้ เราก็ไม่พึงเรียกว่าเป็นปริสัญญู แต่เพราะภิกขุรู้จักบริษัทว่านี้บริษัทกษัตริย์ นี้บริษัทคหบดี นี้บริษัทสมณะ ในบริษัทนั้นเราพึงเข้าไปหาอย่างนี้พึงยืนอย่างนี้ พึงทำอย่างนี้พึงนั่งอย่างนี้พึงนิ่งอย่างนี้ ฉะนั้นเราจึงเรียกว่าเป็นปริสัญญู ภิกขุเป็นธรรมัญญูอัตถัญญูอัตตัญญูมัตตัญญูกาลัญญูปริสัญญูด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายภิกขุเป็นปุคคลปโรปรัญญูอย่างไร ภิกขุเป็นผู้รู้จักบุคคลโดยส่วนสอง คือบุคคลสองจำพวก คือพวกหนึ่งต้องการเห็นพระอริยะ พวกหนึ่งไม่ต้องการเห็นพระอริยะ บุคคลที่ไม่ต้องการเห็นพระอริยะพึงถูกติเตียนด้วยเหตุนั้นๆบุคคลที่ต้องการเห็นพระอริยะพึงได้รับความสรรเสริญด้วยเหตุนั้นๆบุคคลที่ต้องการเห็นพระอริยะก็มีสองจำพวก คือพวกหนึ่งต้องการจะฟังสัทธรรม พวกหนึ่งไม่ต้องการฟังสัทธรรม บุคคลที่ไม่ต้องการฟังสัทธรรมพึงถูกติเตียนด้วยเหตุนั้นๆบุคคลที่ต้องการฟังสัทธรรมพึงได้รับความสรรเสริญด้วยเหตุนั้นๆบุคคลที่ต้องการฟังสัทธรรมก็มีสองจำพวก คือพวกหนึ่งตั้งใจฟังธรรม พวกหนึ่งไม่ตั้งใจฟังธรรม บุคคลที่ไม่ตั้งใจฟังธรรมพึงถูกติเตียนด้วยเหตุนั้นๆบุคคลที่ตั้งใจฟังธรรมพึงได้รับความสรรเสริญด้วยเหตุนั้นๆบุคคลที่ตั้งใจฟังธรรมก็มีสองจำพวก คือพวกหนึ่งฟังแล้วทรงจำธรรมไว้ พวกหนึ่งฟังแล้วไม่ทรงจำธรรมไว้ บุคคลที่ฟังแล้วไม่ทรงจำธรรมไว้พึงถูกติเตียนด้วยเหตุนั้นๆบุคคลที่ฟังแล้วทรงจำธรรมไว้พึงได้รับความสรรเสริญด้วยเหตุนั้นๆบุคคลที่ฟังแล้วทรงจำธรรมไว้ก็มีสองจำพวก คือพวกหนึ่งพิจารณาเนื้อความแห่งธรรมที่ทรงจำไว้ พวกหนึ่งไม่พิจารณาเนื้อความแห่งธรรมที่ทรงจำไว้ บุคคลที่ไม่พิจารณาเนื้อความแห่งธรรมที่ทรงจำไว้ พึงถูกติเตียนด้วยเหตุนั้นๆบุคคลที่พิจารณาเนื้อความแห่งธรรมที่ทรงจำไว้พึงได้รับความสรรเสริญด้วยเหตุนั้นๆ บุคคลที่พิจารณาเนื้อความแห่งธรรมที่ทรงจำไว้ก็มีสองจำพวก คือพวกหนึ่งรู้อรรถรู้ธรรมแล้วปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม พวกหนึ่งหารู้อรรถรู้ธรรมแล้วปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมไม่ บุคคลที่หารู้อรรถรู้ธรรมปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมไม่พึงถูกติเตียนด้วยเหตุนั้นๆบุคคลที่รู้อรรถรู้ธรรมแล้วปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม พึงได้รับความสรรเสริญด้วยเหตุนั้นๆบุคคลที่รู้อรรถรู้ธรรมแล้วปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมก็มีสองจำพวก คือพวกหนึ่งปฏิบัติเพื่อประโยชน์ของตนไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น พวกหนึ่งปฏิบัติทั้งเพื่อประโยชน์ตนและเพื่อประโยชน์ผู้อื่น บุคคลที่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่น พึงถูกติเตียนด้วยเหตุนั้นๆบุคคลที่ปฏิบัติทั้งเพื่อประโยชน์ตนและเพื่อประโยชน์ผู้อื่น พึงได้รับความสรรเสริญด้วยเหตุนั้นๆภิกขุทั้งหลายภิกขุเป็นผู้รู้จักบุคคลโดยส่วนสองอย่างนี้ ฉะนั้นเราจึงเรียกว่าเป็นปุคคลปโรปรัญญู ภิกขุเป็นธรรมัญญู อัตถัญญู อัตตัญญู มัตตัญญู กาลัญญู ปริสัญญู ปุคคลปโรปรัญญูด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายภิกขุประกอบด้วยธรรมเจ็ดประการนี้แล เป็นผู้ควรแก่ของคำนับ ควรแก่ของต้อนรับ ควรแก่ของทำบุญ ควรแก่การทำอัญชลี เป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า